ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo ค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทำบุญกันแถวสมุทรสงครามนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบางกุ้งหรือว่าค่ายบางกุ้งนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์เลยก็คือว่ามีโบสถ์เก่าเจ๊ป้อมสวยมาก นี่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 มากับปลาเจ๊ป้อมนะคะ นี่มุมนี้คือสวยมาก เอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ ก็คือจะมีพระด้านในนะก็คือหลวงปู่นินนะคะ อยู่ด้านใน แต่ว่าโบสถ์อันเนี้ยจะปกคลุมด้วยต้นโพซึ่งมีขนาดใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็นรากของมันนะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ ย้อนกลับไปประมาณ เริ่มที่ปีพ.ศ. 2308 ประมาณ200กว่าปีแล้วนะเพื่อนๆ ก็คือ เนี่ยค่ะ เก่าแก่มาก เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะพระด้านในกันไป ภาพบรรยากาศด้านในนะคะ นี่ก็คือหลวงปู่นินมณีค่ะ ซึ่งอยู่ประจำโบสถ์ปรกโพธิ์เนี่ยอันเก่าแก่มากเลยนะเพื่อนๆ เราก็ได้รับอนุญาตให้ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูที่ด้านในนะคะ เมื่อกี้เราดูรากไม้ด้านนอกแล้วเนาะเข้ามาดูด้านในกันบ้างนี่ค่ะ จะมีทั้งหมด4ชนิดด้วยกันเลยนะ ก็คือต้นโพต้นไทรต้นไกรและต้นกลางค่ะ และโบสถ์ด้านในก็ยังมีจิตรกรรมวาดฝาผนังแบบเก่าแก่โบราณ และส่วนบรรยากาศด้านนอกนะคะ เราก็จะเห็นมองจากหน้าต่างไปเนี่ยก็จะมีพระประธานสวยงามแบบศักดิ์สิทธิ์สุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ไง แล้วก็ต้นกลาง
นี่ค่ะ สาเหตุที่เขาเรียกกันว่าค่ายบางกุ้งนะคะ คือตอนสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเนี่ย ตอนนั้นน่ะพระเจ้าเอกทัตนะคะ ก็สั่งให้ทหารนะคะ กองทัพเรือเนี่ยมาสร้างค่ายล้อมกำแพงวัดแห่งนี้นะคะ ก็เลยเรียกกันว่าค่ายบางกุ้ง แต่สุดท้ายแล้วก็คือโดนพม่าตีกรุงแตกนะ จากนั้นเนี่ยพอปีพ.ศ. 2310 นะคะ พระเจ้าตากสินมหาราชก็สถาปนากรุงธนบุรีนะคะ เป็นราชธานีต่อมา แล้วก็ให้พวกกองทัพจีนนะคะ ในสมัย 2311 เนี่ย เป็นกองทัพจีนเชื้อสายจีนเนี่ยมาช่วยกันนะคะ ในการ ปกปักรักษา อันนี้ก็มีปู่ฤาษีชีวกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแม่นางไม้นะคะ นี่สุดยอดเลย
ออกมาข้างๆโบสถ์เนี่ย อันนี้เป็นจุดอีกหนึ่งไฮไลท์เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น unseen เลยนะ นอกจากเราจะเห็นรากไม้ใหญ่ปกคลุมตรงหน้าต่างแล้วเนี่ย เมื่อลอดช่องเข้าไปเราจะเห็นองค์พระประธานค่ะ คือใครมามุมนี้ก็ต้องถ่ายรูปบริเวณนี้แหละ แต่ว่าเขากั้นเชือกไว้นะคะ ไม่ให้ก้าวเข้าไป
ไหว้พระค่ายบางกุ้งกันเสร็จแล้วนะคะ ให้มาต่อกันที่อ้อมกอดคาเฟ่ค่ะ ห่างกันประมาณ 3 นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศดี <coughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน สวยมาก
จะถ่ายก็รีบถ่ายเพราะว่าฝนยังตกแล้ว
อุ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารด้านในกันก่อนนะ
ที่นี่เขาจะมี2ชั้นนะคะ ชั้นล่างก็จะตกแต่งแบบมีน้องหมีพี่หมีเนี่ยเพียบเลย ส่วนชั้นบนก็จะเป็นเหมือนสตูดิโอดอกไม้นะคะ แล้วก็ด้านนอก outdoor เนี่ยก็จะเป็นสวนน้ำตก มีปลาคาร์ฟด้วยนะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนเข้ามาดูบรรยากาศกันจ้า พาเดินชมสวนก่อนนะ แล้วเราค่อยไปสั่งอะไรกินกันทั้งเบเกอรี่อาหาร
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสวนของเขานะในคาเฟ่จะบอกว่าน้ำตก แม้ว่าจะจำลองนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสวยสมจริงมาก แล้วแบบมีมุมน้ำตกเยอะสุดๆเลย นี่ค่ะ <laughs> แล้วก็ด้านนู้นเขาจะมี โต๊ะอีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามานั่งกินเบเกอรี่นั่งกินข้าวกันกลางสวนอย่างนี้ก็มีนะ สวยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลย อันนี้คือบริเวณสวนของเขานะคะจัดได้สวยมากตอนนี้หลายๆที่นะส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นแนวแบบธรรมชาติฮิวใจเนาะเรียกนักท่องเที่ยวเนี่ย มานี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหต้องมุมนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหใช่เลย ระหว่างทางเขาก็จะแบบว่า มีสปริงเกอร์นะคะ ให้สัมผัสกับไอหมอกด้วยนะเพื่อนๆ ไอหมอกความเย็น ตอนนี้เราอยู่กันที่ forest ยังไงอย่างนั้นเลยก็คือในป่าไปเลยนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะนี่ไง พาเพื่อนๆเดินรอบๆฟึบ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  แต่เราต้องมองทางด้วยนะไม่งั้นอาจจะแบบนี่โห สวย
เรามาสั่งอาหารกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหารอิตาเลียนนะคะ แต่จะเป็นสไตล์ฟิวชั่นคือแบบตกแต่งจานมาสวยงามมาก ราคาก็ประมาณ100ปลายๆ200 กว่าๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะเครื่องดื่มเบเกอรี่คือแบบน่ากินมากนี่เป็นเค้กส้มนะคะเพื่อนๆ และอันนี้คือแบบสมูทตี้ทับทิมใส่มะพร้าว เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปที่ชั้น2กันต่อค่ะ เขาก็ประดับดอกไม้ยาวเลยค่ะ อย่างกับดิฉันเนี่ยจะขึ้นไปงานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ อุ้ยนี่ค่ะ ก็เป็นสตูดิโอย่อมๆนะจ๊ะ
คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเวลาน้อย one day trip ก็ได้นะมาจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะก็เก็บ ละแวกอัมพวานะคะที่วัดปูพาไปแล้วก็มาต่อด้วยอ้อมกอดคาเฟ่วันนี้นะคะก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็เผื่อใครนะคะกำลังมองหาทัวร์โปรโมชั่นดีๆหรือว่าหาแบบว่าที่น่าเชื่อถือได้นะคะไม่เทไม่โกงนะไปติดตามที่เพจปูได้เลยนะคะ Miracle Tour Thailand by Guide Poo นะจ๊ะอุดหนุนปูได้นะสามารถซื้อได้ทั้งแบบเอเชียยุโรปแล้วมีทุกที่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอยากไปไหนก็ทักแชทมาหาปูได้เลยนะคะวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย